สวัสดีพี่น้องของเพื่อน ROV ทุกๆคนเลยนะฮะ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็ใกล้จะอัปเดตซีซั่นห้าเป็นซีซั่นที่หกกันแล้วนะฮะ ซึ่งก่อนที่เราจะอัปเดตเป็นซีซั่นที่หกกันเนี่ย วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงสถิติต่างๆที่น่าทึ่งของเกม ROV ในซีซั่นห้าที่ผ่านมานะฮะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ย ก็ช่วยกดไลค์กด sub ให้หน่อยนะ โอเคเราไปชมกันเลยนะครับ สถิติที่หนึ่งนะครับ จำนวนรอบทั้งหมดที่เล่นไปในซีซั่นที่ห้าของเกม ROV นะครับ คือ สิบสี่ล้านสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบหก รอบนะครับ ถือว่าทำลายสถิติเกมมือถือที่มีผู้เล่นเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ และไม่มีท่าทีว่าจะลดลงเลย ซึ่งถ้าพูดชื่อเกม RoV เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนครับ ถือว่าเป็นเกมที่ดังมากๆเลยนะครับ เรามาฟังสถิติที่สองกันต่อดีกว่านะครับ สถิติที่สองก็คือฮีโร่ที่ถูกนำมาใช้เยอะที่สุดในเกมก็คือ Violet นะครับ จำนวนที่เล่นไปทั้งหมด แปดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้งนะครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะมีคนหยิบ Violet มาเล่นเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่ามันถูก nerf ลงมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ซีซั่นก่อนๆแล้วนะครับ และในซีซั่นที่หกนั้นก็จะถูก nerf ลงไปอีกนะฮะ ส่วนตัวผมคิดว่าที่คนเล่นกันเยอะนะครับ เพราะว่ามีราคาถูกกว่า carry ตัวอื่นนะครับ และก็มี damage ที่รุนแรงมากเลยทีเดียวนะครับ สถิติที่สาม ฮีโร่ที่ถูกแบนมากที่สุดในโหมดจัดอันดับก็คือ ซูเปอร์แมนนะครับ ซูเปอร์แมนคาโจของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งมีการแบนถึง สามแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับ ถ้าเราขึ้น rank Diamond ไปเนี่ยจะพบว่ามีการแบนซูเปอร์แมนแทบจะทุกตาเลย ผมก็ไม่แปลกใจนะครับที่มันโดนแบนเยอะขนาดนี้นะ เพราะ skill ของเขานะมี skill ที่ป่วนทีมอีกฝ่ายได้ดีมากๆ ก็คือแบบมันโคตรป่วนนะแล้วก็แบบ skill น่ารำคาญมากนะครับซูเปอร์แมน ใครเจอเนี่ยก็อาจจะหัวร้อนกันเลยทีเดียวนะฮะ เช่นโดนดันเข้าป้อมครับโดนไถ และ skill ของเขาก็มีความแรงแล้วก็โกงมากๆด้วยนะครับ ซึ่งในซีซั่นที่หกที่จะถูกปรับขึ้นไปเนี่ยก็ถูก nerf แค่ ulti นะครับ cooldown เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเองนะครับ ก็ยังถือว่ามันโกงอยู่ดีนะครับ มันก็น่าจะโดนแบนในซีซั่นที่หกต่อไปเหมือนเดิมนะครับ น่าจะยังเป็น meta ของซูเปอร์แมนอยู่นะฮะ สถิติที่สี่ฮีโร่และ creep ที่ถูกสังหารมากที่สุด หนึ่ง มังกรเล็กนะครับ ถูกสังหารไปทั้งหมด สี่สิบล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งนะครับ เฉลี่ยแล้วในแมตช์หนึ่งเนี่ยจะมีการสังหารมังกร สองจุดแปด ตัวนั่นเองนะครับ สอง ฮีโร่ที่ถูกสังหารมากที่สุด หลายๆคนนะครับก็อาจจะคิดว่าเป็นยอนกันใช่ไหมครับ แต่ผมบอกเลยนะว่าไม่ใช่ยอนครับ ยอนผิดนะครับ เพราะมันคือเวียร่านะครับ ถูกสังหารไปทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบสามล้านสามแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ครั้งนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ถูกสังหารไปทั้งหมด ห้าร้อย ล้านกว่าครั้งจริงๆนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ เยอะโคตรๆ ไม่น่าเชื่อว่าจะถูกฆ่าได้เยอะขนาดนี้นะครับ เพราะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในการเล่นทั้งหมดนะครับ รอบทั้งหมดที่ถูกเล่นไปใน RoV ในซีซั่นที่ ห้า นั้นมีจำนวน สิบสี่ล้านสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบหก รอบ แต่เวล่าเนี่ยถูกสังหารไปทั้งหมด ห้าร้อย ล้านกว่าครั้งนะครับ ซึ่งเฉลี่ยแล้ว หนึ่ง แมตช์เวล่าเนี่ยต้องตายไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ตัวเลยทีเดียวนะฮะ อะไรมันจะแจกมันจะตายเยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะ สาม Dark Slayer ถูกสังหารไปทั้งหมด เจ็ดล้านแปดแสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบ ครั้งนะครับ ซึ่งถือว่าน้อยนะฮะ เฉลี่ยแล้ว หนึ่ง แมตช์เนี่ยจะมีการตี Dark Slayer กันเพียง ศูนย์จุดห้า ตัวเท่านั้นเอง ซึ่งน้อยมากๆเลยทีเดียวนะ ทั้งๆที่เป็นตัวสำคัญในการปิดบัญชีอีกฝ่ายได้อย่างทรมานทรกรรมกันเลยทีเดียวนะฮะ สถิติที่ ห้า ทำ เอ็ม วี พี สูงสุดนะครับ โดยผู้เล่นที่ชื่อ เอ เค เอ Honey X นะครับ ซึ่งทำได้ถึง สามร้อยยี่สิบหก ครั้งในซีซั่นที่ ห้า เยอะขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงฝีมือกันเลยนะ น่าจะโหดแน่นอนครับคนนี้นะฮะ สอง ทำ pentakill สูงสุดนะครับ ชื่อผู้เล่นก็คือ ไอ เอ็ม ดี นะครับ ซึ่งทำได้ถึง สิบสาม ครั้งในซีซั่นที่ ห้า โอ้โห นับว่าเยอะมากๆเลยนะ ภายใน หนึ่ง ซีซั่นนะฮะ เพราะผมเองก็เล่นมาหลายซีซั่นก็ยังไม่เคยได้ pentakill เลยนะฮะ ที่ไม่ได้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะ ผมกากเองนะครับ สาม ได้รับการชื่นชมเยอะที่สุดนะครับ คือผู้เล่น เอ็ม เอ็ม Mary นะครับ ซึ่งทำได้ทั้งหมด แปดพันเจ็ดร้อยสิบแปด ครั้งนะครับ ก็เหมือนกับการชื่นชมก็คือการกดไลค์หลังเกมอะครับ ที่จะเวลาเราเล่นเสร็จก็จะมีคนมากดไลค์ให้เรานะครับ พี่แกเนี่ยได้ไป แปดพันเจ็ดร้อยสิบแปด ครั้งนะครับ ไม่รู้ว่าพี่แกไปปั๊มมาจากไหนนะ อาจจะสร้างห้องปั๊มกันทั้งวันทั้งคืนก็ได้นะ อันนี้ล้อเล่นนะครับ ผมว่ารูปพี่แกเนี่ยเขาอาจจะเท่ก็ได้เลยมีคนมากดไลค์ให้เวลาจบเกมนะฮะ สถิติที่ หก การทำแอสซิสต์และคิลเยอะที่สุดนะฮะ หนึ่ง ทำแอสซิสต์เยอะที่สุดได้แก่อลิสนะครับ ซึ่งทำได้ทั้งหมด แปดสิบห้า ครั้งในเกมเดียว แปดสิบห้า ครั้งนะครับ ในหนึ่งเกมนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะมีคนทำแอสซิสต์ได้เยอะขนาดนี้ในหนึ่งแมตช์นะครับ นับได้ว่าเยอะมากๆสำหรับการเล่นแค่หนึ่งแมตช์จริงๆนะครับ ผมเล่นรวมกันเนี่ยสิบแมตช์นะ ยังไม่รู้เลยนะว่าจะทำได้ถึง แปดสิบห้า ครั้งหรือเปล่านะ แต่อันนี้เล่นเพียงแมตช์เดียวนะฮะ สองนะ คิวเยอะที่สุดได้แก่แกงก้านะครับ ซึ่งทำได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเก้า ครั้งในเกมเดียว โอ้โห คือคิว หนึ่งร้อยสิบเก้า ตัวนะครับ ในหนึ่งเกม พระเจ้า เยอะไปไหน แต่ยังไงมันก็คือสถิติคิวที่เยอะที่สุดในซีซั่นห้านะฮะ คิวเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะใช้เวลาในการเล่นแมตช์นี้ไปเท่าไหร่นะฮะ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับ ถ้าคิวเยอะขนาดนี้นะ คิวจนอีก อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยร้องขอชีวิต คิวจนวัวตายควายล้ม คิวจนมือถือระเบิดกันไปเลยทีเดียวนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับสถิติที่น่าทึ่งของเกม RoV ในซีซั่นที่ ห้า ที่ผ่าน ที่กำลังจะผ่านไปนะครับ ที่ผมนำมาเสนอก็เป็นข้อมูลของเซิร์ฟไต้หวันล้วนๆนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งในวันนี้ผม Protae ก็คงต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับ วันนี้ก็บายบายจ้า